ปัจจุบันประเทศไทย 70% ของก๊าซ CARBON ไดออกไซด์หรือก๊าซเรือนกระจกที่ปล่อยออกมามาจากภาคพลังงานกับภาคขนส่ง ภาคนี้คือภาคที่ใหญ่มากที่ทำให้เกิด ปัญหาก๊าซ CARBON ไดออกไซด์ ในประเทศไทย ทั้งภาคพลังงานและภาคขนส่งเนี่ยกรมสรรพสามิตเราเก็บภาษีนะครับ เรากำลังอยู่ในกระบวนการศึกษาที่จะแปลงการเก็บภาษีพลังงาน และเก็บภาษีด้านยานยนต์ที่ไปผูกติดกับก๊าซ CARBON ไดออกไซด์เพื่อให้จูงใจใครปล่อยก๊าซ CARBON ไดออกไซด์ใครผลิตพลังงานที่ปล่อยก๊าซ CARBON ไดออกไซด์สูงๆก็จะต้องถูกเก็บภาษีมากขึ้น ใครปล่อยก๊าซ CARBON ไดออกไซด์และผลิต รถยนต์ที่ปล่อยก๊าซ CARBON ไดออกไซด์ต่ำๆเราก็จะเก็บภาษีลดลง ทั้งโลกเนี่ย ได้เริ่มศึกษากำลังเก็บ CARBON tax แล้ว ภาคธุรกิจเองถ้าเราไม่มี CARBON tax สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือเวลาภาคธุรกิจส่งออกไปต่างประเทศ เช่นส่งออกไปยุโรปก็จะถูกเก็บค่าธรรมเนียม ว่าคุณปล่อยก๊าซ CARBON ไดออกไซด์สูง แต่ขณะนี้เรากำลังอยู่ในระหว่างการเจรจากับประเทศต่างๆ ว่าถ้าประเทศไทยเราเก็บภาษีในส่วนนี้แล้ว คุณก็จะสามารถมาหักลบในสิ่งที่เราจะต้องไปเสียให้ประเทศอื่น สิ่งต่างๆเหล่านี้มันเป็นกระบวนการที่ใหม่มาก และกรมสรรพสามิตกำลังอยู่ในขั้นตอนที่กำลังเจรจากับหน่วยงานต่างๆ เพื่อผลักดันเรื่องนี้ให้เกิดขึ้น มิฉะนั้นถ้าเราส่งออกไป ประเทศต่างๆ เขาก็จะอ้างเรื่องการปล่อยก๊าซ CARBON ไดออกไซด์และทำให้ธุรกิจเสียเปรียบในการแข่งขัน สิ่งต่างๆเหล่านี้กรมสรรพสามิตเราถึงลุกขึ้นมาขับเคลื่อนในเรื่องนี้ มันยังช่วยให้เกิดการปรับตัวในประเทศไทย คนที่ปรับตัวได้เร็วจะได้ประโยชน์ก็คือว่าจะสามารถได้แรงจูงใจทางการเงิน ซึ่งขณะนี้หลายหน่วยงานนะครับ ก็เริ่มทำโครงการที่เกี่ยวกับโครงการสีเขียว ก็จะได้แหล่งเงินทุนที่ง่ายขึ้น ได้เงินทุนสนับสนุน จากธนาคารหรือจากสถาบันการเงินทั้งในประเทศและต่างประเทศได้ง่ายขึ้นและถูกลง ตรงนี้ก็เป็นประโยชน์ในการปรับตัว แต่ใครที่ปล่อยของเสียทำลายสิ่งแวดล้อมสถาบันการเงินอาจจะ คิดดอกเบี้ยที่แพงขึ้น อันนี้ก็เป็นกลไกทางด้านการเงิน เพราะฉะนั้นกลไกทางภาษีก็จะเกิดขึ้นกับพร้อมกับกลไกทางการเงิน นอกจากนั้นเนี่ยนะครับ ผมอยากจะเรียนว่าภาษีคาร์บอนที่กรมสรรพสามิตกำลังจะทำเนี่ย ผมเชื่อว่าเรายังสามารถพัฒนาตลาดเงิน ตลาดทุนที่ไปเชื่อมโยงกับ ตลาดคาร์บอนได้ ซึ่งตรงนี้ตรงกับนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีที่ต้องการที่จะสร้างให้เกิดตลาดคาร์บอนในประเทศไทย เพราะฉะนั้นเราถึงต้องมี carbon tax ตรงนี้เนี่ยมันจะทำให้เกิดตลาดคาร์บอน ซึ่งตลาดคาร์บอนเนี่ยมันเป็นการออกประกาศว่าใครที่สามารถลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สามารถเอากระดาษแผ่นนี้ที่พิสูจน์แล้วว่าคุณลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เท่าไหร่ไปขายในตลาด ซึ่งก็จะเกิดทำให้ตลาดการเงินตลาดทุน เป็นการพัฒนาตลาดทุนอีกอันหนึ่ง เพราะฉะนั้น carbon tax ถึงเป็นกระดุมเม็ดแรกที่สำคัญที่จะต้องทำให้เกิดขึ้นนะครับ และคาร์บอนเครดิตจะต้องเกิดขึ้นพร้อมกัน และเมื่อเกิด carbon tax คาร์บอนเครดิต เราจะสามารถสร้างตลาดรองในการรองรับการซื้อขายคาร์บอน ตรงนี้จะเป็นการพัฒนาตลาดทุน เพื่อให้ประเทศไทยเป็นแหล่งในการระดมทุน และช่วยส่งเสริมเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ตามนโยบายของรัฐบาลด้วยครับ